สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเมนูเห็ดนะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่มีเมนูเห็ด เดี๋ยววันนี้จะมาจัดแจ่วเห็ดปลาร้านะคะ ส่วนคุณพ่อทิก็กินของเขาไปค่ะ เมนูฝรั่งง่ายๆนะคะ นี่ก็คือเห็ดที่ได้จากเมื่อวานนะคะ เห็ดเหลืองค่ะ เราไม่ขายนะคะ เนื่องจากว่ามันน้อยเกินเนาะ แล้วก็อยากจะกินแจ่วเห็ดด้วย ก็เลยเก็บเห็ดเหลืองเอาไว้มาทำแจ่วในคลิปนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ แล้วก็เอามาล้างอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีขยะติดอยู่นะคะ ที่ล้างตอนนี้มันไม่ออกเนาะ เพราะว่ามันติดแน่นเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึง อ่า ตอนนี้เห็ดของเราก็แห้งหอมกำลังดีนะคะ ก็คือเอามาทอดแบบนี้ให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระทะใบเดียวกันนี่แหละมาทอดพริกหอมกระเทียมนะคะ หอมแล้วนะคะ หอมมากเลย หอมจนฉุนเลย เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ เก็บผักในสวนมาเนาะ มาใส่นะคะ ผักชีอะไรอย่างเงี้ย ผักชีกับต้นหอม เก็บหอมไปใส่ค่ะ โรยหน้าจานเนาะ ผักแพรวค่ะ ผักแพรว แล้วก็ชีเลื่อย ผักทุกอย่างกำลังจะวายค่ะ อ่ะ สามอย่างน่าจะพอแล้วล่ะ โอ้ยใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ หลังจากที่โขลกพริกกระเทียมหอมให้แหลกนะคะ เฮโดนะลิกาทิล คุณพอทิกออกไปเดินออกกำลังกายว่างั้น ง่ายมากค่ะสูตรนี้ แค่มีปลาร้านางฟ้าก็อร่อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการขลุกขลิกก็แค่เติมน้ำนะคะ เดี๋ยวอาจจะเติมน้ำต้มสุกเข้าไปหน่อยนึงนะ มันจะได้ขลุกขลิก นิดนึง ผักที่หั่นไว้ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากค่ะ รับประกันความอร่อยค่ะ เดี๋ยวชิมนิดนึงนะคะ แซ่บมากค่ะ ขอบอกเมนูนี้ เมนูนี้ใครทำก็อร่อยค่ะ แค่เรามีปลาร้านางฟ้านะคะ เรื่องของเรื่องปลาร้านางฟ้าเนี่ยอร่อยจริงๆ แล้วก็คั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็เห็ดก็เอาไปคั่วให้มันแห้งนิดนึงนะคะ มันจะได้มีรสชาติหอมนะคะ เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็คลิปที่แล้วด้วยค่ะ คลิปเก็บเห็ดวันฝนตกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ